สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตแล้วผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 22 เมษายน 2567 กันนั่นเองนะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนผมกาวคริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสแกน QR code ได้เลย หรือจะเป็นเฟียสโนหนึ่งนะครับผมสนับสนุนเป็นรายครั้งก็สามารถโอนได้ผ่านกสิกรตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาละมา คืองี้ เดี๋ยวเราจะสรุปความสั้นๆเลยนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นการสรุปแบบสั้นๆนะครับผมว่า Bitcoin หลัง halving แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เราดู time frame week กันก่อนเลยดีกว่าtime frame week เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับผมว่าตอนนี้นี่เลย สั้นๆเลยตรงนี้นะครับผมปิด time frame week เนี่ยจะสังเกตได้ว่านะครับผมไส้ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเป็นเขาเรียกว่าชัดเจนมากเลยนะผมก็คือเดี๋ยวพอมันลงมาปุ๊บไส้ก็ขึ้น ลงมาปุ๊บไส้ก็ขึ้น ลงมาปุ๊บไส้ก็ขึ้น มีการปิดเขียวด้วย แต่ว่าสีแดงๆมา 3 สัปดาห์เนี่ยมันก็มีการไส้ขึ้นนะครับผมก็คือเวลามันถูกเทลง dump มาปุ๊บมันก็จะมีคนรับขึ้นมาเสมอ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีชัดเจนเลยนะผมว่า Bitcoin เนี่ยยังเป็นที่ต้องการกันอยู่นะครับผมหลัง halving แล้วนะโอเค ดู time frame 4 ชั่วโมงดีกว่านะครับผม 1 วันเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผม 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นเทรนนะครับผมเส้นเทรนเนี่ยณเวลานี้นะผมยังอยู่เป็นเทรนใต้อยู่นะครับผมก็คือมันยังอยู่ในเขาเรียกว่า under level ของเส้นค่าเฉลี่ย หรือราคาเฉลี่ยนั่นเองนะครับผมเราดูเส้น EMA 200 ก่อนนะก็คือตอนนี้มันกำลังจะกลับขึ้นไปเป็นเส้นเฉลี่ยที่อาจจะดูว่าเทรนจะเป็นขึ้นหรือจะเป็นลงนะครับผมใน time frame 4 ชั่วโมง ซึ่งณเวลาเนี้ยมันมีการ pullback เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งการ pullback ณเวลาเนี้ยถ้าเกิดว่าชนปุ๊บใช่ป่ะ แล้วมีการตกลงมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการ confirm ว่าเป็นขาลงนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าลงไปปุ๊บเสร็จปุ๊บทะลุขึ้นทะลุขึ้นแล้วยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ได้ ก็แสดงว่าณเวลาช่วงประมาณ 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสลับขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยอย่างช่วงนี้ช่วงนี้มันก็จะกลายเป็น sideway นะครับผมอันนี้ก็คือพูดถึงลักษณะกราฟเฉยๆนะผมยังไม่ได้พูดถึงราคาที่จะเข้าหรืออะไรนะครับอ้าวโอเค เรามาดู time frame 1 ชั่วโมงนะ 1 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มมากลับมาเป็นขาขึ้นแล้ว ซึ่งผมได้ทำการวัด Fibo แล้วด้วยนะผมว่าไอ้ที่มัน sideway ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าขยายเลยนะผมขยายแบบสุดๆเลยเนาะตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเข้าสู่ golden ratio นะผมก็คือช่วงประมาณสัก 0.5 ถึง 0.618 นะครับผมก็คือช่วงโซนนี้เขาจะเรียกว่าgolden ratio ที่เป็นเขาเรียกว่าลงมา test นั่นเองนะผมถ้าเกิดว่ามันไม่เกินตรงนี้ใช่ไหมแล้วมีการดีดขึ้นเนี่ยนั่นแปลว่าขาขึ้นมันก็กำลังจะมานั่นเองนะครับผมเนี่ยก็เห็นสีเขียวๆนะผมเมื่อประมาณ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันก็พุ่งไปปุ๊บแล้วก็ตื้นลงมารายใหญ่เขาอยากจะเก็บของอะเนาะเขาก็ต้องปั๊มราคาแล้วก็ดั้มลงไปเพื่อให้ไล่เมานั่นเอง ซึ่งผมมองว่านะช่วงเวลาแบบนี้แหละ คือช่วงที่ว่าเป็นช่วงสุดท้ายที่เราจะต้องเก็บของแล้วแหละ เพราะว่ามันหลังจาก halving แล้วนะผม halving แล้วเนี่ยราคาขุดเนี่ยณเวลานี้นะผมต้นทุนในการผลิตเหรียญนะฮะผมจะเฉลี่ยอยู่ที่ 93,000 ซึ่งเวลาเนี้ยราคามัน 65,000 ใช่ไหมแปลว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าแปลว่าตอนเนี้ยถ้าเขาผลิตออกมาเนี่ยแล้วขายเลยเนี่ยขาดทุนถูกไหมเขาก็ต้องผลิตออกมาแล้วเก็บไว้ ซึ่งคนที่เก็บณเวลาช่วงเนี้ยเขาจะขายไหมล่ะ ก็ไม่ขายเพราะว่าไม่ได้กำไรถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีของ Bitcoin นั่นเองเนี่ยผมส่วนเอาคอยที่ผมกำลังตามอยู่นะฮะผมก็คือนอกจากกาล่านะครับผมนอกจากกาล่าแล้วนะ อันนี้ดูทรงแล้วมันก็น่าจะขึ้นอยู่ใช่ไหม time frame day เนี่ยนี่ผมหลายวันมาแล้วนะครับผมก็ได้บอกว่า time frame day ของกาล่าเนี่ยมันก็ทำตัวแบบทำสัญญาณซื้อแล้วนะครับผมสัญญาณซื้อเนี่ยของ indicator ตัวนี้นะผมจะเป็น 2 ตัวนะก็คือ 1 ก็คือไอ้เส้นเนี้ยเส้น 150 200 เนี่ยตรงนี้นะครับผมมันจะตัดเหนือกันอยู่แล้วก็มีการแบบ test แล้วเด้งกลับไป แล้วประกอบกับว่า RSI ที่เป็น BB นะครับผมมันตัดขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นสัญญาณของการซื้อนั่นเอง ก็คือในลักษณะของกราฟวันเนี่ยก็ถามว่าจะขึ้นได้ยังอันนี้ขึ้นได้แล้ว ถ้าวัดกัน วัด Fibo กันเลยนะวัด Fibo เลยนะผมก็มองว่าถ้าขึ้นตรงนี้แล้วลงตรงนี้มาเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะก็คือว่ามันลงมาเส้น EMA เพราะว่ามันโดนทุบมาตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้มันกลับมาอยู่ที่ Golden Ratio ใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนั่นเองนะฮะ เอาอันนี้ ขึ้นมาตรงนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมถ้าเปิดไอ้นี่0.7 ป่ะเนี่ยก็จะเป็น 0.7 0.786 เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งที่สามารถเรายอมรับได้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันเด้งตรงนี้แล้วมันขึ้นกลับไปที่ Golden Ratio เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมถ้ามันไม่ได้ลงมาถึงประมาณ ขึ้นสุดลงสุดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เราต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้ามันลงมาใช่ไหมแล้วมันสะท้อนขึ้นกลับไปนะครับผมสะท้อนขึ้นกลับไปบริเวณแถว Golden Ratio ถูกตบลงมา อันนี้จะเป็นขาลง อันนี้ก็ต้องรอดูว่าไฮใหม่ของเขาเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับผมเช่นเดียวกันกับ AGIX นะครับผม AGIX ตอนนี้เนี่ยผมก็มองว่าณเวลานี้ก็เป็นสัญญาณขาขึ้นและสัญญาณขาขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเส้นไอเส้นนี้เนี่ย เส้นนี้เอาเดี๋ยวผม ลอง 4 ชั่วโมงดูอ่ะ4ชั่วโมงเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมส่วน 1 ชั่วโมงก็จะมีการตัดขึ้นแล้วนะครับผมส่วนตรงนี้เนาะอ่ะถามว่า AGIX เนี่ยขึ้นไปอย่างน้อยเท่าไหร่ ผมก็มองว่าณเวลาเนี้ยถ้าขึ้นไป 100เนี่ยถ้าเอาเก็งกำไรแบบระยะสั้นนะครับผมก็จะอยู่ประมาณสัก 1.1.36 ถึง 1.4 นะครับผมสำหรับ AGIX นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลงไปต่ำกว่า 0.6 เนี่ยก็ต้อง cut loss ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ในระยะของ time frame 1 day นะครับผมแต่สำหรับเจ้าตัวของยาวๆกันเลยนะครับผมยาวๆเลยเนี่ยก็เป็นอย่างต่ำก็ประมาณสัก 1.1.8 นะครับผมแต่ว่าผมก็มองว่าไปสักประมาณ 2.6 ถึง 3.8 ได้เลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว AGIX เนาะโอเคก็ประมาณนี้ส่วนตัวอื่นๆก็แล้วแต่ดูเลยนะครับผมว่าตัวไหนโอเคยังไงแต่ว่าผมก็มองว่าณช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บของช่วงสุดท้ายแล้วแล้วก็ช่วงตามกราฟนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวรอขายช่วงประมาณใกล้ๆจบเทรนไปแล้วกันก็จะอีกประมาณสัก 6-7 เดือนเนาะปีนึงอ่ะเนี่ยถือประมาณเนี้ยปีนึงนะครับผมจะได้รู้กันเลยนะผมว่าใครจะรวยใครจะจน <laughs> โอเคก็ขอให้รวยทุกคนนะครับผมสำหรับในรอบนี้นะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆขอได้กำไรด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ